ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจปปสนั้นมีการสนธิกำลังพลกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับไปบุกเข้าตรวจสอบภายในผับแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพนะครับพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากนะฮะและพอตรวจปัสสาวะไม่รอดฮะฉี่ม่วงเพียบครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นนาทีที่เจ้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะฮะหรือว่าปปสเนี่ยนะครับพร้อมด้วยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับนำกำลังเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับภายในซอยราชปรารภสิบสี่นะครับในพื้นที่เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครในช่วงเช้ามืดตีห้าที่ผ่านมาหลังจากรับการร้องเรียนว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดเกินเวลานะครับและที่สำคัญกว่านั้นมีการลักลอบใช้ยาเสพติดนะครับพบสถานที่เป็นลักษณะของโรงแรมม่านรูดนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยเปิดเป็นผับและสถานบันเทิงจากการตรวจค้นปรากฏว่าพบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหญิงและชายกำลังดื่มกินอยู่ภายในร้านจำนวนมากนะครับเจ้าที่จึงประกาศให้ทางร้านหยุดเปิดเพลงชั่วคราวและคัดแยกนักท่องเที่ยวพนักงานร้านเพื่อตรวจสอบทั้งหนังสือเดินทางตรวจสอบปัสสาวะหาสารเสพติดปรากฏภายในร้านครับคุณผู้ชมฮะเจอจริงๆยาเสพติดฮะเป็นยาเสพติดชนิดผงหรือโคเคนนั่นเองบรรจุอยู่ในถุงซิปล็อกฮะตกอยู่บนพื้นเจ้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับพอหลังจากนั้นให้แต่ละคนฮะไปตรวจหาสารเสพติดตรวจปัสสาวะฮะทั้งนักท่องเที่ยวทั้งพนักงานกว่าร้อยคนปรากฏจะเหลือเหรอฮะก็เจอสิฮะคุณผู้ชมฮะชาวต่างชาติปัสสาวะสีม่วงสิบเอ็ดคนคนไทยปัสสาวะม่วงหรือฉี่ม่วงอีกสิบคนฮะเจ้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีซึ่งเรื่องนี้นะครับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลครับท่านเลขาธิการปปสเปิดเผยว่าการลงตรวจสอบในครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าที่ปปสได้สืบสวนติดตามนะครับผู้ต้องหาชาวต่างชาติคนหนึ่งครับซึ่งมีพฤติการนะครับลักลอบนำยาเสพติดมาจำหน่ายกับนักท่องเที่ยวภายในสถานบันเทิงแห่งนี้จึงขยายผลเข้าตรวจสอบโดยร้านนี้พบว่าเปิดให้บริการมานานกว่าหนึ่งปีแล้วและที่จริงๆตำรวจเอ่อแล้วก็ปปสเนี่ยมาลงพื้นที่รอบนี้คุณผู้ชมฮะเอาจริงๆเขามีข้อมูลแบบนี้คุณกูกูคุณผู้ชมเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยลักลอบจำหน่ายยาเสพติดมีอย่างอื่นด้วยนะบุหรี่ไฟฟ้าประเทศไทยปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้ายังผิดกฎหมายอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะกัญชาแก๊สหัวเราะด้วยแต่พอถามเจ้าของร้านว่าขายจริงไหมมีจริงไหมปรากฏเจ้าของร้านให้การปฏิเสธว่าครับบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องยาเสพติดยาเสพติดแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากหลักฐานแล้วไม่น่ารอดนะแล้วที่สำคัญกว่านั้นเปิดให้บริการเกินเวลาตามที่กฎหมายกำหนดด้วยก็คือโทษนะฮะคุณผู้ชมอีกนิดนึงพระจะบิณฑบาตแล้วฮะคุณผู้ชมฮะจะเช้าแล้วฮะไปฟังเสียงท่านเลขาธิการปปสฮะพลตำรวจพันตำรวจตรีสุริยะสิงหกมลครับ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งมั่วสุมหนึ่งนะฮะตามที่มีผู้พลเมืองดีแจ้งเข้ามา แต่ก็เป็นลักษณะการทำให้ ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายนะครับ ก็อาจจะถูกมองได้ว่านะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุม เป็นพื้นที่เสรีนะครับสำหรับการมา ใช้สารเสพติดนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยมีบริการเกือบทุกประเภท
ก็จริงอย่างที่ท่านเลขาธิการปปสบอกนะฮะมันไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยเพราะไม่อย่างนั้นกลายเป็นว่าประเทศไทย
ค่ะ
เสรี of drug free of drug
มัน กลายเป็นแหล่งมั่วสุมไปนะไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะ
มันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะคุณกุ๊กคุณผู้ชมฮะซึ่งหลังจากนี้เจ้าที่จะมีการตรวจสอบใบอนุญาตในการเปิดสถานบันเทิงแห่งนี้ว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่นะครับเบื้องต้นประสานให้ตำรวจสนดินแดงสอบสวนเจ้าของร้านว่าเข้าข่ายกระทำผิดข้อหาใดบ้างและพิจารณาดำเนินคดีตามพยานหลักฐานด้วยรวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับซึ่งปปสก็ยังคงมีการปราบปรามอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ